สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มีญาติธรรมนะคะ
สวัสดีค่ะ
มาเยี่ยมเยียนครูบาอาจารย์เนาะปีใหม่มาเยี่ยมเยียนชื่อป้าอะไรนะคะ
ป้าใจทิพย์
ป้าใจทิพย์นะคะ ซึ่ง เป็นการเข้าใจธรรมะชนิดปัญญานี่ค่ะโดยการฟัง ท่านก็บอกคร่าวๆว่าปฏิบัติ ที่อื่นมาหลายที่แล้วมาพบท่านอาจารย์กมลหรือพบทางช่องทางนี้ แล้วก็ได้เข้าใจธรรมะ
ไม่อึดอัดไม่เหนื่อย
ตัวนี้เดี๋ยวให้ป้าวันดีนะคะ ป้าใจทิพย์
ใจทิพย์
<laughs> ขออภัยค่ะให้ป้าใจทิพย์อธิบายว่า ตอนเนี้ยเข้าใจอะไร หมดสงสัยอะไรแล้วก็ไปปฏิบัติอะไรมามั่งจากที่ไหนบ้างอะค่ะ
ก็ถ้าพูดถึงเรื่องปฏิบัตินี่นะ
ค่ะ
ไปมาเยอะหลายที่แล้วก็ เราไปที่ไหนเราก็ไม่ได้เอาของเก่าไปรวมด้วยนะใครว่าที่ไหนดีแต่ตอนที่ไปเราก็ต้องมีปัญหากันทั้งนั้นแหละเท่าที่ไปสัมผัสดูนะไม่เรื่องสุขภาพก็เรื่องการเงินเรื่องลูกอะไรทำนองนี้แล้วมีปัญหาต้องไปเนี่ยคือไปส่วนมากไปนั่งเนี่ยเพื่อให้สิ่งที่เรามีปัญหาดีขึ้น
ค่ะ อืม
นะตอนแรกก็เป็นอย่างนั้นก่อน
อืม
แล้วก็โชคดีว่าดันพอไปนั่งเสร็จอะปัญหาที่มีแก้ได้จริงๆ
เออ
ทำให้เราเชื่อไปเลยว่าถ้าไปนั่งตรงนั้นเนี่ย จะทำทุกอย่างมันดีขึ้น
อืม
ก็เหมือนไปนั่งจิตสงบนั่นแหละนะ
ค่ะ
มันบังเอิญมัน มาสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีเราก็เชื่อไปเลยว่า ต้องไปนั่งสมาธิเท่านั้นถึงจะแก้ปัญหาอะไรได้ ก็กลายเป็นว่าถ้าไม่ได้นั่งเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนเราทำผิด แล้วกลัวบุญจะไม่ต่อเนื่องไอ้นี่คือเรื่องจริง เลยต้องนั่งและต้องนั่งให้ได้วันละชั่วโมงอะไรทำนองเนี้ยตามที่พระอาจารย์บอกมา
ค่ะ ค่ะ
เราก็นั่งตามอย่างนั้นแหละ ทีนี้ใครไปตอนไหนสมัยไหนฮิตเรื่องอะไรก็ไปตามนั้นเพราะว่าพอเราอยู่ในสายธรรมะเนี่ยเราก็จะมีญาติธรรมเนี่ยเยอะมาก
อืม อืม อืม
คนนั้นก็ไปสายโน้นก็พากันไปเป็นกลุ่มเงี้ย
ค่ะ
ไปทุกภาษาเลยแหละ แต่ส่วนมากเนี่ยที่ไปอ่ะคือเป็นคนที่ชอบทางฤทธิ์ ทางอภิญญาเป็นคนชอบอย่างนั้นเพราะว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ยเราก็เห็นเรื่องอย่างนี้อยู่แล้วเพราะเราอยู่ปากใต้ใช่ไหม
อ๋อ อืม อ๋อ
เราก็จะเห็นเรื่องอย่างเงี้ยพูดง่ายๆเหมือนสายมูอ่ะ แต่ตอนนั้นยังไม่เข้าวัด
ค่ะค่ะ ค่ะ
ยังมองเนี่ยคิดแต่ของศักดิ์สิทธิ์ไง
ส่วนมากก็จะเป็นอย่างนี้
จะยึดติดของศักดิ์สิทธิ์ทุกคนที่ตอนหลังพอทำมาก็หันมาเข้าวัดหันมานั่งสมาธิ
เกือบหมด
นั่งแล้วก็ไม่เข้าใจอีกนั่งมาเห็นได้เลยก็ว่าเห็นนั่นเห็นนี่ก็ไม่เคยเห็นสักทีอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ
เราก็ที่ไปคืออยากเห็นเหมือนเขา ก็ไม่เห็นน่ะเราก็เฉยๆจนกระทั่งว่าสุดท้ายเราจับดูแล้วว่า ปัญหาคือที่พวกนั่งเป็นชั่วโมงอ่ะเราไม่เคยนั่งได้เลย
ค่ะ
ที่สุดท้ายก็ไปที่เขานั่งที่ไปแบบ10 วันอ่ะทุกคนก็ต้องรู้ว่าของใคร
ค่ะ
มีเจ้าเดียวแต่ที่นั่งจะต้องนั่ง10 วันเท่านั้นถึงจะให้เข้าคอร์สได้
แล้วป้าไปนั่งมาได้อะไรบ้างคะ
ก็ทำให้เรานั่งได้นานขึ้น
เห็น อ๋อ
แล้วก็รู้
มีความอดทน
มีความอดทนขึ้น แล้วรู้คือเรารับภาวะจิตเราทันเข้าใจละเอียดขึ้น
อืม
แต่ก็ยังมีกังวล กลัวทำผิดกลัวทำถูกเนี่ยตรงนี้
อืม อืม ค่ะ
แต่กว่าจะว่าพอมาถึงแกเข้าใจมากขึ้นไปทีเดียว2คอร์สต่อเนื่องเลยนะหมายถึงว่าติดกันเลย20วัน
ค่ะ
พอคอร์สสุดท้ายที่ไปนั่งเนี่ยพอดีมาถึงลุงกับแฟนอ่ะเขาฟัง YouTube เจออาจารย์กมล
ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาบอกว่าเขาบอกอยากจะมาเราบอกเอาเราบอกอยู่ไกลไหมบอกอยู่นี่เองก็พากันมาเลย
อืม
พากันมาเสร็จพออาจารย์ถามแรกๆก็งงนะ พออาจารย์ถามงงพอตอนหลังพอเราเข้าใจเหมือนถามไปพอเราเข้าใจปั๊บเราก็เข้าใจเลย เข้าใจหมดเลยว่าอ๋อเข้าใจมาแล้วคือเข้าใจได้ละเอียดแล้วเร็วขึ้นแล้วกลายเป็นว่าเราโล่งไปเลย
แค่ฟังใช่ไหมคะ
แค่ฟังเราก็โล่งไปเลยคือไม่หนัก ไม่ยึดติดไม่อะไรเลยกับอะไรแล้วก็ไม่กลัวทำผิดไม่อะไรเลยสักอย่างจากที่เราไปแบบที่วัดมาเนี่ยเราจะกลัวตลอดว่าถ้าเราไม่ได้นั่งแสดงเราทำผิดละไม่ต่อเนื่องอันนี้คืออาการของคนที่ปฏิบัติจะต้องเกิดอย่างนี้ทุกคนเอาเชื่อถ้าคนแบบจริงๆเนี่ย
อืม ใช่ใช่ค่ะใช่
ฉันต้องนั่งทุกวันฉันต้องสวดมนต์ทุกวัน
ใช่อาจารย์ก็เป็นอาจารย์ก็เป็นใช่
ใช่ไหม ถ้าไม่ได้นั่งเนี่ยหงุดหงิด คือจะต้องนั่งกลายเป็นว่าเหมือน เรากลัวทำผิดตลอดเราไม่โล่งอ่ะ
กลัวว่ามันจะไม่ทั่วพร้อม
ใช่
กลัวว่าจะบุญหล่นด้วย
นั่นกลัวมากกลัวบุญไม่ต่อเนื่อง
อืม อืม
ไอ้นี่แหละแต่นี้พอมาที่อาจารย์บอกสบายเลยเราสบายรู้สึกหมดห่วงโล่งไปเลยเรารู้เลยว่าถ้าเราหยุดคิดเราก็ไม่สร้างตัวสมมุติเราก็คือจบ ก็ทุกอย่างก็เหมือนกันหมดเพราะ
อืม มันเกี่ยวกับสังขารปรุงแต่งและภาษาแค่นั้นเอง
ใช่ พอเราเข้าใจนะอาจารย์พูดอาจารย์คนไหนพูดก็จ้างเราก็เข้าใจแล้ว เมื่อจากเมื่อก่อนไม่เข้าใจนะ
ค่ะค่ะ
พอเรานี่ว่าอ๋อมันก็เหมือนกันทุกคำแหละอยู่ที่ว่าอาจารย์คนนั้นจะพูดจากงอนกฮูกมากอไก่จากกอไก่ไปงอนกฮูกแต่จริงๆจะเหมือนกัน
ค่ะ ใช่เป็นธรรมตัวเดียวกันมันแค่เอายืมภาษาสมมุติมาปรุง
ถ้าเราเข้าใจนะมันเหมือน ใช่ใช่
ให้เข้าใจ
นั่นนะสิแต่ว่าเราพูดแบบนี้นะจะมีคนปฏิบัติธรรมที่เขาจะยอมรับไหม
ก็ต้อง
เท่านั้นนั่นแหละ
รอให้เหนื่อยก่อนไม่ใช่รอให้บารมีถึงพร้อมนะคะรอให้เหนื่อย
ใช่ <laughs>
เหนื่อยจนหาเพราะธรรมะชนิดนี้มันจะพูดว่ายากก็ยากจะพูดว่าง่ายก็ง่าย
มันยากนะ ใช่มันยากคือ ทำความที่คิดที่เขาคิดไว้แล้วอะ
ค่ะ
ไปโปะล้างแล้วยิ่งเราไปพูดอย่างนี้นะ ตาเขียวปัดใส่เราเลยแหละ
ค่ะไม่ได้ต้องรู้เอง
ใช่ใช่เรื่องจริง
ต้องยอมเองเนี่ยค่ะ
จริงนะอันนี้ต้องยอมเองต้องทำเข้าใจเอง
ทีนี้ อยากให้ป้า พูดถึงสภาวะที่ว่าตอนเนี้ยที่เข้าใจทางช่องสอนเนี่ย เข้าใจอะไรบ้าง แล้วทางช่องได้เรียกร้องอะไรไหมเนี่ย
ไม่มีมาที่นี่นะอาจารย์ไม่เรียกร้องเลยมาฟรีอะไรฟรีทุกอย่างขอให้มาเถอะ <laughs> ไม่เอาอะไรสักอย่างเนี่ย
เห็นหน้าลูกศิษย์ก็สบายใจแล้วชื่นใจแล้ว
แค่สบายใจ อาจารย์ใจดีแล้วก็ ท่านตั้งใจสอนมากอะเนาะ
ค่ะ
ตั้งใจแล้วก็ อะไรที่แบบไม่ได้เคยเจอที่ไหนแล้วกันแหละให้มาฟังก่อน แต่ว่าบางคนเนี่ยมาถึงอ้าวทำไมไม่มีพระทำไมไม่ไหว้พระอะไรเขาคิดอย่างนั้นไปอีกอะไรเหรอรู้เลยที่ผ่านทันทีทำไมแต่งตัวแบบนี้เนี่ยมันจะมีอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่ใช่แต่เราอะเข้าใจเพราะว่าเป็นคนที่เข้าใจแล้วก็ รู้สึกว่าง่ายขอให้มาเถอะไม่ได้เสียเงินเสียทองอะไรเอาใจมาอย่างเดียว แล้วอยู่อุตรดิตถ์นี่เองเนาะ
ค่ะแล้วที่ป้าไปปฏิบัติมาเนี่ยตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
ตั้งแต่อายุ30 31
ตอนนี้เท่าไหร่แล้วคะ
66
โหหามาหลายปีเหมือนกันเนาะตอนนี้ก็สบายแล้ว
สบายกว่าจะเจอ
ค่ะสบายแล้ว
ไปมาหมด
มันก็จะ เขาเรียกจากรอบขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆของเขาเองของตัวเขาเอง
แต่มัน ก็ดีนะมันหลายๆอย่างมาเสร็จเนี่ยเราก็ประมวลเอาว่ามันก็เหมือนความรู้ตรงนั้นนิดตรงนี้หน่อย มันก็ดีทั้งนั้นแหละทุกที่แหละแต่เพียงเราไม่เข้าใจ
ค่ะ ค่ะ
มันไม่ลึกแต่ละที่ไม่เหมือนกันแต่ละที่ที่ไปสอนนะก็สอนไม่เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเราจับมาต่อกันให้เป็นนั่นเอง ข้อสำคัญนะเราไปที่ไหนเราอย่าของเก่ามาแล้ววางให้หมดแล้วเราจะได้ของใหม่
ค่ะ
นั่นแหละที่พี่วางหมดไปถึงก็บอก ไปแต่ตอนหลังถ้าไปถ้าเพื่อนพาไปก็ไปเหมือน
อืม
ไปเที่ยวหาญาติธรรมเท่านั้นแหละเอาพลังดีๆเขาก็เอาของเขาเราก็ของเรา ถ้าเขาไม่ถามเราก็ไม่พูด
ค่ะ
แต่เราก็คุยให้เขาฟังว่าอย่างนี้อย่างเงี้ยคือก็เปิด YouTube กับอาจารย์เนี่ยให้เขาฟัง
ค่ะตอนที่ป้าเข้าใจอ่ะตอนเข้าใจเลยที่ตอนมาหาอาจารย์กมลนะคะ เข้า อธิบายตอนเข้าใจนั้นได้ไหมว่าเข้าใจอะไร
เข้าใจ
เข้าใจอะไรบ้างเข้าใจแนวทางเดินอะไรบ้างเนี่ยค่ะ
เข้าใจก็คือ ที่เรามาถามอาจารย์จะหยุดคิดยังไงคิดแล้วก็ต้องคิดตลอดต้องตัดยังไงไม่ให้คิด
ค่ะ
อาจารย์เขาเลยบอกว่า หยุดคิดเมื่อไหร่ก็ว่างแต่ว่างจริงๆไม่ได้ไปกับเราให้ว่างนะไม่ได้ไปตั้งใจให้ว่างว่างไปสุญญตาเลยนะว่างคือทำว่างธรรมชาติ
ค่ะค่ะค่ะ
นั่นแหละตรงนั้นแหละแต่ว่าไอ้เรื่องนี้นะ เราก็อธิบายให้ใครไม่ได้นอกจากคุณมาเกิดเองเนี่ย
อืม
คุณมาได้เองเนี่ยไอ้ว่างตรงนี้มันไม่ใช่ว่างแบบบังคับให้ว่างที่เราไปนั่งกันเนี่ยเราบังคับใช่ไหม
ค่ะ อืม ใช่
บังคับให้ว่างบังคับให้รู้ลมหายใจ
อืม
แต่อันเนี้ยมันรู้สึกเอง
อืม
มันรู้สึกเองว่าอ๋อว่างแบบนี้
มันไม่มีผู้กระทำ
มันไม่มีผู้กระทำคือว่างจริงๆว่างแต่ว่าไม่ใช่บังคับว่ามึงต้องว่างนะ
อืม
คือมันว่างเองมันเบาเองมันวางได้เองสมมุติเองอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะอืม
ถ้าเราไม่ปรุงแต่งก็ไม่เกิดถ้าเราไม่อ้าปากพูดมันก็ไม่มีเรื่องถูกไหม
อืมค่ะ
นั่นพี่เนี่ยเข้าใจแบบนี้
ค่ะ
ก็เลยบอกว่าเราก็ปล่อยวางได้เลยทีเนี้ย สนุก
ทีนี้อยากให้ ป้าเมื่อเข้าใจต้นทางเดินของสายปัญญานี้แล้วอ่ะอยากจะให้ฝาก บอกเพื่อนนะคะญาติธรรมที่ยังหาอยู่เผื่อบางคนจะได้ไม่เนิ่นช้า
ใช่
เพื่อเป็น เป็น
ไม่ต้องเท่าละ
สักเสียงหนึ่งที่ไม่ใช่เสียงอาจารย์พูดว่าผู้ที่มาทางเนี้ยทำมานานแล้วอะ ว่ามาทางเนี้ย มันเกิดประโยชน์
ใช่ก็บอกว่าพวกที่ไปเคยปฏิบัติมาเนี่ยทรมานสังขารมากเลยนะเจ็บปวดรวดร้าวก็ต้องทนอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ก็ยังไม่ได้ถึงไหนเลย ถ้ามาตรงนี้มันสบายแล้วก็ได้ด้วยแล้วมันง่ายมากเพราะว่าพวกเขาเนี่ยก็ปฏิบัติมามากหลายที่แล้วเหมือนกันนะแต่ก็ยังไม่ถึงไหนและปรากฏว่าพอกลับบ้าน ไม่ได้ทำเลยก็เป็นทุกข์ ฉันไม่ได้ทำต่ออย่างเงี้ยตรงนี้มากเลยเพื่อนที่ทำทุกวันนี้นะบอกอยากให้มาฟังที่นี่แล้วจะรู้ว่าสบายมากไปอยู่กับคนป่วยคนแก่คนอะไรที่เราไปปฏิบัติอะเราจะสบายมากเลยเพราะว่ามันรู้ตัวนี้แล้วไงไม่มีทุกข์เลย
ใช่ไม่ต้องมาอาศัยอยู่ที่ วัดที่อะไรด้วยกลับไปทำเอง
ใช่ไม่ต้องไปเนาะ ใช่กลับไปทำที่บ้านไม่ต้องไปเจอคนเยอะๆต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้พวก <laughs> เหนื่อยนะในว่าเหนื่อย
ค่ะ
ต้องเส้นกันอะไปต้องมีเส้นด้วยนะ
ใช่
เราไปในกลุ่มนี้เส้นใคร แล้วมันก็ปฏิบัติไม่เหมือนกันด้วย นี่เส้นใหญ่ก็ปฏิบัติให้ดีหน่อยซึ่งพอเราไปเห็นตรงนั้นเนี่ยจิตเราก็บูดเลยนะพูดถึงไอ้ฝั่งอะกว่าจะทำจิตให้ปกติได้เนี่ยและถ้ายิ่งคนไปเห็นใครเอาเปรียบใครไม่ได้ยิ่งแล้วเลย
ใช่
ไปเกิด
มันเป็นการปรุงแต่งตลอดเวลา
ใช่ก็เลยยิ่งหลุดไปเลยทีเนี้ย
มัน ค่ะ โอเคขออนุโมทนาบุญกับคุณป้าด้วยนะคะที่วันนี้มาบอกธรรมะว่าเข้าใจสู่คือเขาเรียกว่าง่ายๆสู่
ก็เลย ค่ะ ค่ะ <laughs> เข้าใจ
ต้นทางธรรมแล้วล่ะทีนี้ก็เดินต่อด้วยตัวเองคือมีความเข้าใจถูกทีนี้รอเวลาแล้วหมายถึงว่ามันถูก
ใช่ รอเวลา ให้มันลึกกว่านี้มัน
ใช่มันหมายถึงเดินอยู่บน เรียกว่านั่งอยู่บนรถคันเดียวกันแล้วทีนี้ค่อยๆไปหมายถึงว่า
ใช่ ใช่
พอไปปุ๊บมันก็สลัดออกสลัดด้วยความเข้าใจอะด้วยความเข้าใจของปัญญาของแต่ละคนเพราะเวลาเจออะไรรู้สึกอะไรคิดอะไรจะรู้ด้วยตัวเองเท่านั้น
ใช่ รู้ตัวเองใช่ใช่
ทีนี้เอา ตรงเนี้ยที่อาจารย์ที่พยายามชี้กันตรงทางช่องเนี้ยเพื่อให้ได้เห็นได้รู้สิ่งนี้มันมีอยู่แล้วก็เดินด้วยตัวเองซึ่งสิ่งเหล่านั้นที่จะรับรู้ได้มันไม่เคยมีภาษาอยู่
ใช่ ไม่มี
ทีนี้ สำหรับคนที่ว่า หาหนทางอยู่อะค่ะทำชนิดนี้ไม่ต้องการไปเกิดใหม่เท่านั้นนะคะ และธรรมชาติให้จำไว้อย่างเดียวมันไม่เคยมีภาษา ถ้ายังมีภาษาอยู่มันจะวิ่งตามหาภาษานั้นมันจะเกิดอารมณ์ในนั้นนะคะ
ปรุงแต่งตลอดเวลาโกรธกันอยู่ตลอดเวลา
ทาง ใช่ทางช่องของอาจารย์กมลก็สอนไม่ได้มีการเรียกร้องค่าสอนอยู่แล้วนะคะสอนถ้าท่านฟังต้องฟังให้ได้ระยะหนึ่งก่อนให้เกิดความเข้าใจอะไรบางอย่างอะไรบางอย่างนั้นมันไม่ได้มีชื่อแต่เมื่อสนใจติดอยู่คำไหนที่อาจารย์พูดลงไปในคลิปเนี่ยโทรมาถามได้หลายคนก็โทรมาถามแล้วก็เข้าใจไปแล้วก็เดินต่อ
ไม่มี ใช่ ใช่
ท่านต้องเดินต่อด้วยตัวเองมันไม่ได้เหมือนกับการเอามีดไปตัดให้ขาดหรืออะไรแบบนั้นนะคะมันจะรู้แค่รู้
รู้เอง
ซึ่งไม่มีคนรู้ใช่
ใช่พอรู้เองแล้วก็จะรู้อ่ะเขาเรียกปัจจัตตังกันเนี่ยเขาบอกแล้ว <laughs> รู้เองต้องมาทางพระเนาะ
ค่ะ ค่ะ โอเควันนี้ก็อนุโมทนาบุญกับเสียงธรรมจากผู้ที่ไม่สงสัยอีกหนึ่งท่านนะคะ
ค่ะ <laughs>
แล้วก็อนุโมทนาสำหรับท่านที่นั่งฟังคลิปจนจบแล้วกันนะคะสำหรับเบอร์โทรของอาจารย์ก็มีอยู่หน้า หน้าเพจแล้วนะคะ ยินดีสำหรับท่านที่ต้องการใฝ่ธรรมทางด้านธรรมะ โดยการฟังเพื่อทำความเข้าใจ ซึ่งการฟังนั้น มันแค่ ไม่ได้มีการสรุปมันเป็นแค่เอาภาษามาใช้ชั่วคราวแค่นั้น อนุโมทนาบุญกับทุกท่าน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ